พร้อมแล้วจะยิงต่อผู้ร้ายเตรียมปืน นะคะ วันนี้
Run.
อีเปียว มาอีกแล้วเหรอ ยังไม่เลิกเหรอ หอม เธอเธอมาอีกแล้วเหรอไอ้เปียว ทุกวันนี้ ต้องต่อสู้ แหม มาตอนนี้เลย
ทุกคนครับระวังนะครับไอ้นี่มันบ้า ไอ้เนี่ยมันบ้า อย่าอย่าไปคุยกับมัน อย่าไปยุ่งกับมันมันบ้า
เว้ยเศร้าเทียนมึงติดตังกูยี่สิบโอหังกูยืมแค่ห้าบาทเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเจ้าหัวเจ้าหัวเจ้าไอ้ยาโอ้โหเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเจ้าหัวเจ้าหัวเจ้าไอ้ยาโอ้โหเจ้าเฮ้ยเจ้า